สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะซานก็จะมารีวิวนะคะ ตัวนี้เลยก็คือ อินสตาบล๊อง นะคะ ไม่ใช่ Sunblock นะคะ ก็คือ Face Whitening Milk นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะที่ทาก่อนออกแดด ซึ่งตัวนี้มันจะมีส่วนผสมของ น้ำนม มันช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้น แล้วก็ซึมซับได้อย่างเร็ว ไม่ทิ้งความมันบนใบหน้าของเราแล้วก็ลำคอของเรานะคะ วันนี้เนี่ยแซนก็จะมารีวิว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอย่างช้าๆนะในการพูด อ๋อไม่ใช่ โอเคค่ะ วันนี้ค่ะแซนไม่เล่นละกันเนาะ วันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวตัวนี้เนาะ ผลิตภัณฑ์ อินสตาบล๊อง นะคะ Face Whitening Milk ไม่ใช่ Sunblock นะคะ แต่ตอนนี้มันชื่ออย่างนี้จริงๆก็คือ อินสตาบล๊อง Face Whitening Milk นะ มันมีส่วนผสมของน้ำนมที่มันจะช่วยทำให้ผิวของเราเนาะ ชุ่มชื้นไม่ทิ้งความมันไว้หน้าเนาะเมื่อเราทาหน้าแล้วก็ลำคอเนาะก่อนที่จะออกแดด ตัวนี้มันจะช่วยปรับให้เราเนี่ยมีความกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ทั้งเนี้ยขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วยเหมือนกันเนาะก็เนี่ยเดี๋ยวซันจะมารีวิวให้ดูค่ะ อ่ะซันจะมารีวิวให้ดูที่ใส่แว่นนี่คือเดี๋ยวมองไม่ชัดเนาะพอดีแบบสายตาสั้นค่ะ โอเคซันก็จะมารีวิวให้ดู นะคะ ตัวนี้เลย ดับแรกนะคะเราก็ นี่อันนี้คือเป็นข้างขวา กับข้างซ้ายนะคะ อ่าแซนก็จะมาทาข้าง ข้างซ้ายของแซนเนาะข้างขวาแซนไม่ได้ทานะคะ ทาลงไปบนใบ บนแบบหลังมือของแซนเนาะ ปึ๊บ แล้วก็นี่ ค่อยๆ ค่อยๆแบบเหมือน นะคะ เอ่อค่อยๆให้มันแบบซึมบนหลังมือของเราเนาะ หลังมือแซนก็จะดำหน่อยเนาะ ซึ่งเราก็ เนี่ยมันก็จะไม่เหนียวเนินหนาแล้วก็ไม่ทิ้งความมัน เนาะที่เราทาครีม บนผิวของเรา มันก็จะดูแบบนุ่มเลยล่ะ ตอนที่แซนทาตอนนี้มันนุ่มเพราะว่ามันผสมด้วยน้ำนม จะบอกว่าไอโปรเนี้ย เฮ้ยแบบเดือนนี้คือแซนไม่เคยเห็นแบบเดือนไหนมีเลยนะ คือแซนก็ไม่รู้ก่อนนี้มันมีหรือเปล่า แต่ว่าเดือนนี้มันมีแบบซื้อสองแถมหนึ่งเลยอะคือมันลดเยอะมากอะถ้าใครสนใจอะสามารถที่จะทักมาหาแซนได้เนาะเนี่ย เออเนี่ยเราก็ตบตบเนาะ เนี่ยดูดิ เออเนี่ย ก็คืออันนี้คือเป็นข้างขวาที่แซนไม่ได้ทานะคะ ส่วนนี้เป็น เป็นข้างซ้ายที่แซนทาเห็นไหม มันก็จะเห็นแบบความแตกต่างกันเลย ก็คืออันนี้มันเหมือนแบบดู ดูแบบ เขาเรียกแบบดู ดูแบบ เริ่มดูแบบเหมือนชุ่มชื้นเนาะแล้วก็ ดูจะเริ่มออกแบบเหมือน เหมือนจะแบบเริ่มแบบเริ่มแบบเริ่มแบบ โอเคขึ้นนะผิวมันเริ่มแบบโอเคขึ้นกว่าข้างนี้เนาะ เออนะอันนี้ข้าง ข้างขวา อันนี้ข้างซ้ายของแซนเนี่ยนะคะดู เนี่ยมันเป็นแบบมันจะเริ่มแบบโอเคขึ้นก็คือมันเริ่มแบบ สับสายคือมันเริ่มชุ่มขึ้น มันเริ่มชุ่มขึ้นแล้วก็มันเริ่มแบบนุ่มขึ้นเพราะเราทาเนาะแต่ทางนี้คือที่มันจะขาวแล้วก็จางใสได้เนี่ยต้องใช้เวลาเนาะใช้เวลาหลายวันเหมือนกันแหละบางคนก็แบบเจ็ดวันบางคนก็เกินเจ็ดวันมาแล้วแล้วแต่เราอะค่ะแล้วแต่สภาพผิวของเราแต่ละคนเนาะ ซึ่งแซนก็มารีวิวให้ดูคือมันนุ่มมากจริงเลยเนาะอันนี้ซื้อ สองแถมหนึ่งเลยโปรนี้เดือนนี้นะคะ โอเคยังไงก็ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะ นี่เห็นไหม มันจะดูนุ่มขึ้นอันนี้มันดูแบบ ไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่นะคะ